น่าจะเป็นแบบทางเข้าที่จอดรถ
จอดรถตรงนี้ ไปอย่างนี้ ไปเลย ไปครับเราจะไป ตลาดปลาบางแสน โอ้ร้านเสื้อเหรอ
อ๋อนั่นไง ปลาคนนี้มาขาย
ว้า โอ้
ร้านเลยนี่ไง
ไปดูไหมเดี๋ยวแสงหมด เอาละครับและนี่ก็คือตลาดปลาบางแสนนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูครับว่าตลาดปลาตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างน่าสนใจไหมนะครับ หน้าตลาดเนี่ยจะมีจุดถ่ายรูป feel ญี่ปุ่นนะเป็นสถานีรถไฟเป็นอะไรนะเป็นซากุระเป็นทางเดินข้ามทางม้าลายนี่คือจำลองมาเลยนะครับนี่ครับคือทำดีนะก็คือมีที่จุดถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวได้ ถ่ายนะครับ แล้วก็ภายในด้านในเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ นี่ครับเดินเข้ามาก็จะเจอกับของกินเยอะแยะมากมายแล้วก็ ของกินเขาเนี่ยถ่ายรูปได้ด้วยนะคำว่าถ่ายรูปได้หมายถึงอะไรหมายถึงว่ามันดีไซน์ออกมาให้ นักท่องเที่ยวเก็บรูปลง IG ลง Facebook ได้นั่นเองครับผม แล้วพอเดินเข้ามานะครับมันขึ้นชื่อว่าตลาดปลาใช่ไหมมันต้องมีอาหารทะเลซึ่งอาหารทะเลที่เนี่ยก็ใกล้กับทะเลด้วยรับรองว่าสดแน่นอนนะครับผมนี่ครับมีอาหารให้เลือกเยอะมากมายหลายอย่างมากๆครับ ให้เลือกอะไรกุ้งปูมีหมดนะครับ แล้วก็นี่หอยเม่นยังมีเลยครับดูฮะโอ้โหเหมือนตลาดปลาที่ญี่ปุ่นเลยนะครับโอ้โหนี่ถือว่าสุดยอดมากๆครับ หอยนางรมตัวใหญ่ๆก็มีนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับดูสิครับ สุดๆครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อครับก็จะมีซุ้มขายอาหารแบบเรียงกันเยอะมากๆเลยนะครับนี่ครับซี่โครงบาร์บีคิวอะไรพวกนี้เรียกได้ว่า มีให้เลือกเยอะมากๆนะครับแล้วก็ของขายทั่วไปก็มีนะครับ ตู้จับตุ๊กตาก็มีนะครับนี่ฮะ นี่ครับเขายังกลับโอ้โหมีแต่ตัวน่ารักน่ารักเดี๋ยวลองมาแอบดูสักนิดนึงครับนี่ฮะ เขากำลังจะจับครับนี่ครับ ก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่ามากับครอบครัวได้นะครับมากับเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ฟินนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีตุ๊กตาน่ารักจริงๆนะครับแล้วก็มีวัยรุ่นด้วย <laughs> หมายถึงว่ากระแส แล้วก็มีตุ๊กตาที่เป็นกระแสด้วยนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับผม นี่ฮะแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่าครับ แต่ต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยจำลองเหมือนคล้ายๆตลาดปลาญี่ปุ่นแต่มีสิ่งหนึ่งที่จำลองไม่ได้คืออากาศเย็นนะเพื่อนๆนะอันนี้มันก็จะแบบ ร้อนๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็น Open Air นะเราก็ต้องซื้อน้ำกินกันหน่อยนะครับเพื่อให้มันแบบกระชุ่มกระชวยมีแรงเดินต่อนะ แล้วก็นี่ครับขอเราดื่มน้ำกันก่อนครับให้สดชื่นครับเดี๋ยวไปต่อกันครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกลานดนตรีนะครับดนตรีสดนะครับก็จะมีเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะก็คือนั่งยาวๆได้เลยสั่งอาหารทะเลมากินได้เลย นะครับชิลๆกันไปครับแฮงเอาท์ได้ครับ แล้วก็ยังมีอาหารหลายโซนมากๆเป็นล็อกๆนะครับแล้วก็จะมีธีมของญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับก็หมายถึงว่า ดีไซน์ให้มันเหมือนญี่ปุ่นนะครับนี่ฮะแล้วก็แบบเยอะมากๆแล้วก็ product ของเขาก็ออกแบบได้ดีน่ารักถ่ายรูปได้นะครับนี่ฮะ คือเยอะมากครับ ดูสิครับเพียบไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีหลายล็อกนะครับด้านในยังมีที่ถ่ายรูปอีกนะครับ นี่ฮะ คือแบบว่า กิน รูป ชิล hang out ได้หมดครบเลยนะครับนี่ฮะแบบตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปหาอาหารทะเลกินสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ฮะไปกันดูเลยครับ ไปดูซาโตรินี่ดิ อุ้ย soft cream เออที่ถ่ายรูปเยอะมาก นี่มีนี้ด้วยนะ นี่อะไรไปเลย ว้าว
อยากกินเลย
เห็นไหม นี่นี่มี
ระวัง
แล้วนี่ก็คือกันเชียงปู คือจริงๆมันไม่ใช่กันเชียงปูอ่ะคือเราสั่งมาเป็นกล่องเนี้ยมันได้ทั้งตัวนะครับแล้วเขาแกะให้นะครับ สั่งมาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ เนาะเป็นปูม้านะครับผมนี่เป็นไงครับเดี๋ยวไปลองชิมกันหน่อยดีกว่าครับนี่ฮะ ก็จะเป็นก้ามปูนะครับก้ามปูไม้นะก็จะไม่มันจะเป็นไซส์นี้นะไม่ได้ใหญ่เหมือนปูทะเลนะแต่ว่าความหวานอะไรเนี่ยรับรองแน่นอนนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาครับ ลงไปก็คือสดมากนะครับแล้วก็หวานนะครับอร่อยเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็แนะนำเพื่อนๆมาลองชิมกันดูฮะอร่อยจริงๆครับ แล้วนี่ครับลองดูครับกันเชียงปูที่เขาแกะมาพร้อมกินพร้อมจิ้มพร้อมกินฮะโอ้โหเป็นไงฮะดูฮะ โอ้โหเป็นไงฮะจิ้มเข้าไปครับแล้วก็ชิมไปเลยโอ้โหเต็มเต็มคำครับฟินฮะอร่อยมากๆครับสำหรับตลาดปลาเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะครับที่นี่นะครับผมแนะนำให้มาไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับดีจริงครับทำดีทำถึงกับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Just Travel ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ